คำศัพท์ภาษาไทยในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 1 เคลื่อนที่ อ่านว่า เคลื่อนที่ ทรงตัว อ่านว่า ทรงตัว ปฏิบัติ อ่านว่า ปฏิบัติ แกว่งแขน อ่านว่า แกว่งแขน อภิปราย อ่านว่า อภิปราย สมาชิก อ่านว่า สมาชิก ขณะ อ่านว่า ขณะ จักรยาน อ่านว่า จักรยาน ทิศทาง อ่านว่า ทิศทาง หกล้ม อ่านว่า หกล้ม